บทที่ 4725 ชุดมังกรและชุดกี่เพ้า คนใช้สาวส่ายหัวและพูดอย่างว่างเปล่า คุณผู้หญิงดูเหมือนฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน อิโตะนานาโกะพูดด้วยรอยยิ้มว่าชุดมังกรและชุดกี่เพ้าเป็นหนึ่งในเครื่องแต่งกายแบบดั้งเดิมของผู้หญิงจีน โดยปกติแล้วจะเป็นสีแดงหรือสีทอง โดยมีการปักที่ประณีตละเอียดอ่อนและสวยงามมาก อีกทั้งในระยะหลังๆได้รับการปรับปรุงใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสวมใส่ยิ่งดูดีมากและเป็นการบ่งบอกถึงงานเฉลิมฉลอง สาวใช้พูดอย่างว่างเปล่า คุณหญิงพวกเราคนญี่ปุ่นจะแต่งงานกัน ไม่จำเป็นต้องสวมชุดแต่งงานแบบจีนหรอกมั้ง จะไม่แปลกไปหน่อยหรือ นานาโกะส่ายหัวอย่างซุกซนและพูดอย่างเขินอาย ถ้าแต่งงานกับคนญี่ปุ่นเราจะต้องสวมชุดกิโมโนโดยธรรมชาติ แต่ถ้าแต่งงานกับคนจีนคุณต้องสวมชุดแต่งงานแบบจีนให้เหมาะสมกับโอกาส นอกจากนี้ ตามที่คนจีนกล่าวถ้าไปแต่งงานกับไก่ตามไก่แต่งงานกับสุนัขตามสุนัขเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม ดังนั้นคุณต้องปรับตัวให้เข้ากับขนบธรรมเนียมของมนุษย์นะจ๊ะ เอ๊ะ สาวใช้พูดด้วยความตกใจ คุณหนูไม่สิคุณหญิงนายท่านนี่ยิ่งเคร่งประเพณีถ้าจะแต่งงานกับคนจีนเขาจะต้องโกรธคุณแน่ๆหลังจากพูดแล้วสาวใช้ก็รู้ว่าเธอพูดผิดจึงรีบตบปากตัวเองอย่างเร็วและพูดด้วยความสำนึกผิดว่า ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันแค่เปรียบเทียบ นานาโกะยิ้มและพูดอย่างจริงจัง ถ้าฉันแต่งงานกับคนที่ฉันต้องการจะแต่งงานด้วยจริงๆพ่อของฉันอาจจะมีความสุขมากกว่าฉันด้วยซ้ำ สาวใช้อดไม่ได้ที่จะถามว่าคุณหญิง คุณพูดอย่างนั้นแสดงว่าคุณมีใจให้ใครแล้วใช่ไหม นานาโกะกลอกตามาที่เธอด้วยรอยยิ้มและพูดว่า ไม่ต้องถามขนาดนั้นก็ได้มั้งถ้าวันไหนพอมีเวลาฉันจะพาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนดั้งเดิมซึ่งอาจเป็นประโยชน์ในอนาคตกับเธอ สาวใช้พยักหน้าอย่างรวดเร็วและพูดว่าก็ได้ค่ะฉันคงต้องเรียนให้มากกว่านี้ นานาโกะพยักหน้าด้วยรอยยิ้มและเมื่อเห็นว่าเธอว่างงานในมือแล้วนานาโกะจึงพูดกับคนใช้ทั้งสองว่างั้นพวกคุณไปช่วยที่ห้องโถงด้านหน้าก่อนละกันแล้วฉันจะไปเรียกคุณพ่อ สาวใช้ทั้งสองพยักหน้าด้วยความเคารพแล้วออกไปส่วนนานาโกะก็เดินออกจากห้องส่วนตัวไปพบพ่อในอีกห้อง ในครอบครัวญี่ปุ่นดั้งเดิมกฎเกณฑ์ระหว่างพี่กับน้องเครือญาติค่อนข้างเข้มงวด ถ้านานาโกะไปที่ห้องพ่อแทนที่จะเคาะประตูเธอจะต้องทักทายอีกฝ่ายด้วยความเคารพก่อน เมื่อเธอมาถึงประตูห้องของพ่อเธอพบว่าทานากะโคอิจิกำลังนั่งรถเข็นอยู่ที่ทางเข้าทางเดินซึ่งอยู่ไม่ไกลจากประตู และในมือกำลังเช็ดไม้คิวที่ประดิษฐ์ขึ้นอย่างสวยงามอยู่ริมสระ เมื่อเห็นอิโตะนานาโกะเขาก็ยืดตัวอย่างรวดเร็วและกล่าวด้วยความเคารพสวัสดีครับคุณหญิง อิโตะนานาโกะรีบทำท่าทางบอกเงียบๆก้าวไปข้างหน้าแล้วถามเสียงต่ำทานากะซังพ่อของฉันอยู่ข้างในไหม ทานากะโคอิจิพยักหน้าด้วยความเคารพและกล่าวว่า นายท่านรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยจึงบอกว่าขอตัวไปพักผ่อนในห้องสักครู่ นานาโกะถามเขาว่าฉันได้ยินจากน้าเอมิบอกว่าทานากะซังกำลังเล่นพูลกับพ่อเหรอดอกจันดูเหมือนว่าช่วงนี้เขาไม่ได้สัมผัสไม้คิวมานานแล้วนะเป็นไงบ้าง ฮิโรอิจิทานากะยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าตอนแรกก็ปกติดี แต่ระหว่างการแทงลูกเป้าหมายจู่ๆนายท่านก็พูดว่าการวิ่งไปรอบๆโต๊ะด้วยรถเข็นไฟฟ้านั้นช่างเหมือนคนโง่จริงๆท่านก็เลยไม่อยากเล่นต่อ ขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขายกไม้คิวพูลในมือขึ้นและพูดอย่างช่วยไม่ได้เมื่อกี้นายท่านยังทำไม้คิวโปรดของเขาตกโชคดีที่มันไม่แตกยิ่งยี่ห้อนี้เลิกผลิตไปนานแล้วซะด้วยสิ นานาโกะอิโตะพยักหน้าเบาๆและทอดถอนหายใจพ่อของฉันจู่ๆก็กลายเป็นชายชราที่อารมณ์แปรปรวนแปลกๆแต่อันที่จริงตอนนี้เขาเพิ่งอายุเพียง50 ปีเองนะ นานาโกะรู้จักพ่อของเธอดีก่อนหน้านี้ดื้อรั้นไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆใจแข็งและมีความนับถือตนเองสูง ดอกจันพูลกับสนุกเกอร์คล้ายคลึงกันแต่แตกต่างที่กติกา พูลมีขนาดโต๊ะเล็กกว่าหลุมใหญ่กว่าแทงตามหมายเลขที่ลูกไม่ได้กินสีเหมือนสนุกเกอร์โดยการเล่นสนุกเกอร์ ผู้เล่นต้องมีความแม่นยำมากกว่าเพราะโต๊ะใหญ่หลุมแคบมากกว่าพูล ผู้เล่นสนุกเกอร์จนชำนาญจะกลายมาเป็นผู้เล่นที่มีฝีมือระดับเทพทันทีเมื่อมาเล่นโต๊ะพูล แอดมินอาจารย์เย่แปลและเรียบเรียง บทที่ 4726 เนื่องจากเขาเป็นที่รู้จักของทุกคนในญี่ปุ่นและเขายังได้รับการยกย่องว่าเป็นไอดอลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักธุรกิจหลายๆคน เขาทำให้ตระกูลอิโตะเป็นหนึ่งในตระกูลชั้นนำของญี่ปุ่นเพียงลำพัง และตอนนี้เขาอายุเพียง 50 ปีก็ยังเป็นวัยที่มีไฟ และมีพลังแห่งการต่อสู้เช่นกัน และอันที่จริงในวัยนี้เขาควรจะแสดงความทะเยอทะยานอย่างเต็มที่ แต่ทว่าจู่ๆเขาก็มาสูญเสียขาทั้งสองข้างและกลายเป็นคนพิการที่ต้องอยู่กับบ้านและต้องพึ่งรถเข็นเวลาไปไหนมาไหน คงเป็นเพราะจุดนี้จึงกลายเป็นช่องว่างในหัวใจ หากจะเติมเต็มช่องว่างในระหว่างนี้ก็คงยากอย่างน้อยๆคงต้อง 3-5 ปีถึงจะทำใจได้ ดังนั้นเธอจึงพูดกับทานากะโคอิจิว่าทานากะซังฉันได้เกลี้ยกล่อมบริษัทผู้ผลิตโต๊ะพูล พรุ่งนี้เช้าพวกเขาจะมาที่คฤหาสน์ถ้ายังไงคุณมาช่วยพิจารณาให้พวกเขาดูว่ามีวิธีใดบ้างที่จะดัดแปลงอัปเกรดโต๊ะพูลเพื่อให้มันเหมาะสมยิ่งขึ้น สำหรับสถานการณ์ผู้เล่นในกรณีพิเศษเช่นพ่อฉันและคุณตัวอย่างเช่น ความสูงสามารถปรับลงได้มากที่สุดเท่าไหร่ และขาที่รองรับโต๊ะควรถอยกลับด้านในให้มากที่สุดได้ไหมเพื่อหลีกเลี่ยงการชนกับรถเข็นไฟฟ้า ขณะที่เธอพูดเธอพลันนึกอะไรบางอย่างได้และพูดเสริมว่า
ในกรณีนี้ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นเรามาทำการนัดหมายกับผู้ผลิตรถเข็นไฟฟ้าอีกเจ้ากันเถอะ
ตอนนี้เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ขนาดหุ่นยนต์ทำความสะอาดยังสามารถหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางได้โดยอัตโนมัติใช่ไหม ฉันคิดว่าเพียงแค่วีลแชร์ไฟฟ้า ก็ควรจะอัปเดตแก้ไขให้ดีที่สุดได้เช่นกัน เป็นไปได้ไหมที่จะเพิ่มเซ็นเซอร์เพื่อตรวจจับสิ่งของหรือสิ่งกีดขวาง เพื่อหลีกเลี่ยงการชนกันระหว่างรถเข็นวีลแชร์กับสิ่งอื่นๆ และจะดีกว่าขึ้นไปอีกถ้าสามารถปรับความสูงของที่นั่งได้อย่างรวดเร็ว เมื่อพ่อกำลังเล่นพูลเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจ ฉันว่าควรจะมีสิ่งเหล่านี้นะ มันต้องยอดเยี่ยมแน่ๆของมันต้องมี โอเคเลยครับวิเศษมาก ฮิโรชิทานากะเห็นด้วยโดยไม่ลังเลและพูดว่า งั้นพรุ่งนี้เช้าผมจะดำเนินการพูดคุยกับบริษัทผู้ผลิต นานาโกะพยักหน้าเล็กน้อยและทอดถอนหายใจเบาๆพลางกล่าวว่า ทานากะซังจริงๆแล้วคุณเย่ช่วยได้มากเลยนะ แม้ว่านายกับพ่อของฉันจะไม่สามารถเป็นคนปกติได้ แต่อย่างน้อยสภาพร่างกายของพวกคุณก็ฟื้นตัวได้อย่างสมบูรณ์ไม่ใช่เหรอ และส่วนที่เหลือเป็นเพียงขั้นตอนการปรับตัวทำใจอยู่กับมันให้ได้ ใช่ครับทานากะฮิโรอิจิถอนหายใจ ตอนที่ผมกระโดดจากสะพานไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะรอดมาถึงทุกวันนี้ ตอนนั้นผมคิดแค่เพียงว่าตราบใดที่ผมสามารถยังมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าในอนาคตจะทุกข์แค่ไหนมันก็คงจะคุ้มนะ คุณหญิงมองดูตอนนี้สิ ผมต้องขอบคุณคุณเย่จริงๆ อันที่จริงร่างกายส่วนอื่นๆก็เหมือนเดิมยกเว้นว่าขา และผมยังรู้สึกว่าแม้แต่สภาพร่างกายผมและนายท่านก็ยังดูดีกว่าเมื่อก่อนมากนะ พูดจบก็พูดด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยว่า สำหรับผมสามารถปรับตัวได้แล้วมีแต่นายท่าน คงเป็นเพราะท่านเคยเข้มแข็งมาทั้งชีวิตเมื่อเจอสถานการณ์เช่นนี้อาจจะปรับตัวไม่ทัน นานาโกะพยักหน้าเบาๆและพูดว่าฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยให้พ่อทำใจยอมรับให้โดยเร็วที่สุดและทานากะซังได้โปรดนายต้องช่วยฉันด้วย ทานากะโคอิจิก้มศีรษะด้วยความเคารพและกล่าวว่าคุณหญิงไม่ต้องกังวลครับผมจะทำให้ดีที่สุด นานาโกะยิ้มบางๆและพูดว่าขอบคุณทานากะซังมากงั้นฉันจะไปหาพ่อก่อนนะ ในเวลานี้อิโตะยูฮิโกะกำลังนั่งอยู่บนรถเข็นอย่างเงียบๆคนเดียวที่กลางห้องนอน ห้องของเขาเป็นห้องชุดที่กว้างขวางที่มีห้องนอนและมีทั้งห้องอ่านหนังสือในตัว การตกแต่งภายในเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นทั่วไปและทั่วทั้งบริเวณห้องปูด้วยเสื่อทาทามิ บนผนังยังแขวนชุดฮากามะซึ่งเป็นชุดใหม่ไว้หนึ่งชุด ซึ่งเมื่อปีที่แล้วก่อนโน้นเขาได้สั่งให้ช่างฝีมือตัดไว้เป็นพิเศษสำหรับวันเกิดครบรอบ 50 ปีของเขา ในเวลานั้นเขาขอให้ช่างทำชุด2ชุดชุดหนึ่งเตรียมสำหรับวันเกิดครบรอบ 50 ปีและอีกชุดเตรียมไว้สำหรับใส่ในงานแต่งงานของนานาโกะลูกสาวของเขา สำหรับผู้ชายชาวญี่ปุ่นอย่างอิโตะยูฮิโกะที่ชื่นชอบสไตล์ดั้งเดิม ความรักของเขาที่มีต่อชุดฮากามะนั้นมากกว่าความชอบของชนชั้นสูงของอังกฤษในเรื่องชุดสูทสั่งตัดซะอีก ทว่าในตอนนี้แค่มองเห็นชุดฮากามะสองชุดที่สั่งตัดไว้นี้ ในใจก็พลันไม่มีความสุขเอาซะเลย เหตุผลง่ายมาก เพราะตัวเองเสียขาไปแล้วไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าแบบนี้ยังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะใส่มันแล้วให้สัมผัสได้ถึงรสชาติดั้งเดิม ทันใดนั้นอิโตะยูฮิโกะก็รู้สึกว่าตนเองในตอนนี้ไม่คู่ควรกับชุดฮากามะที่มีลวดลายประณีตเช่นนี้อีก เขารู้สึกว่าหากสวมฮากามะที่มีลวดลายเช่นนี้ มันก็คงเหมือนกับสุภาพบุรุษผู้สูงศักดิ์ในยุโรปที่สวมเพียงเสื้อสูทแต่ร่างกายส่วนบน แต่ท่อนล่างมันน่าตลกและหยาบคายสิ้นดี มันเหมือนทรูอินวันประมาณว่าใส่เฉพาะเสื้อสูทก็จบส่วนกางเกงไม่ต้อง ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อออกไปยังห้องโถงด้านหน้าสำหรับฉลองวันเกิดตัวเอง แต่เขาก็ยังลังเลแล้วลังเลอีกที่จะให้คนใช้มาช่วยแต่งตัวให้ จึงทำให้เขาต้องนั่งรถเข็นมองดูชุดแล้วร้องไห้เงียบๆอยู่คนเดียวได้เท่านั้น ทว่าในเวลานี้จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงลูกสาวเรียก จากนั้นก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆ คุณพ่อคานานาโกะจะขอเข้าไปข้างในไม่ทราบว่าคุณพ่อสะดวกไหม อิโตะยูฮิโกะรีบปาดน้ำตาอย่างรวดเร็ว จากนั้นจึงใช้มือสัมผัสปุ่มของรถเข็น ทำให้รถเข็นหันหน้าเคลื่อนตัวไปทางชุดฮากามะที่แขวนไว้บนผนัง แล้วแสร้งทำเป็นว่าสงบแล้วพูดว่า ไอ้หยา นานาโกะเหรอลูกสาวของพ่อเร็วเข้า เข้ามา